แล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ออปโก้ ก็เลยให้เพื่อนเข้าไลน์ให้ ก็เลยโทรปรึกษา ตอนแรกเริ่มทานผลิตภัณฑ์ออปโก้ตัวนี้นะคะ เช้า 3 แคปซูล กลางวัน 3 แคปซูล เย็น 3 แคปซูล ทานเสร็จแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย ออกกำลังกาย เรื่องการกินอาหาร แล้วก็ทำจิตใจให้สบาย ก็กินผลิตภัณฑ์นี้มาตลอด จนมาถึงปี 63 กินมาเกือบปี แล้วคุณหมอก็ทำซีทีสแกน ตอนนั้นครั้งแรกจาก 6 เซนที่ปากมดลูก มาทำซีทีสแกนก็เหลือประมาณ คุณหมอบอกว่าเหลือประมาณไม่ถึงเซน ก็ไปทำคีโม แล้วเมื่อมาตรวจครั้งสุดท้ายวันที่ 24 นี้ คุณหมอบอกว่าไม่เจออะไรแล้ว HIV คุณหมอตรวจเลือดครั้งสุดท้ายนี้จาก 6 เดือน ปีหนึ่งตรวจสองครั้ง 6 เดือนครั้งหนึ่ง 6 เดือนครั้งหนึ่ง พอมาปีนี้คุณหมอบอกว่าให้ตรวจเหลือปีละครั้ง แรกๆรักษานะ จาก 100 กว่า ตอนนี้ขึ้น 670 คุณหมอบอกว่าเป็นคนปกติแล้ว ภูมิใจมากเลยครับ